การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยแปดเลขรวยที่น่ารักทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรการคำนวณหลักร้อยบน เจ็ด งวดค่ะ คลิปนี้นะคะ สูตรนี้ลงให้ใหม่งวดนี้นะคะ โดยสูตรการคำนวณจะใช้หลักสิบบวกกัน สอง ครั้งบวกหน่วยล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก ศูนย์ บวก หนึ่ง บวก ห้า ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สูตรหลักร้อยบนนะคะ งวดนี้นะคะ ก็มาคำนวณไปพร้อมกันเลยนะคะ เดินมา เจ็ด งวดนะคะ โดยใช้หลักสิบนะคะ สิบ บวก สิบ บวกหน่วยล่างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก ศูนย์ บวก หนึ่ง บวก ห้า ค่ะใช้ ห้า บวก ห้า บวก แปด นะคะ ห้า บวก ห้า ได้ สิบ สิบ บวก แปด ได้ สิบแปด นำเลข แปด มาบวกเลขคงที่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด บวก ศูนย์ ได้ แปด แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า เก้า บวก ห้า ได้ สิบสี่ ใส่ สี่ ค่ะ เลขเด่น แปด เก้า สี่ ผลการออกรางวัล สาม ตัวบนนะคะ งวดนี้ออก สี่ศูนย์สี่ หลักร้อยเข้าที่เลข สี่ ค่ะต่อไปใช้ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ ศูนย์ บวก ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ นะคะ นำ ศูนย์ มาบวกเลขคงที่ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่ง บวก ห้า ได้ หก ค่ะ เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง หก ผลการออกรางวัล สาม ตัวบนออก หก หก หนึ่ง ค่ะ หลักร้อยเข้าที่เลข หก ต่อไป หก บวก หก บวก หก ค่ะหกบวกหกได้ สิบสอง สิบสอง บวกหกได้ สิบแปด นำแปดมาบวก แปด บวก ศูนย์ ได้ แปด แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า เก้า บวก ห้า ได้ สิบสี่ ใส่ สี่ แปด เก้า สี่ ผลการออกรางวัลนะคะ สาม ตัวบนออก เก้า เก้า สี่ งวดนี้หลักร้อยเข้าที่เลข เก้า นะคะ แล้วก็เข้าครบด้วยนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าครบนะคะ หก หก หนึ่ง งวดนี้ก็ เก้า เก้า สี่ ก็มาครบนะคะ แต่เน้นที่หลักร้อยที่เลข เก้า ค่ะต่อไปใช้ เก้า บวก เก้า บวก สี่ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสอง นำเลขสองมาบวก สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกห้าได้แปดค่ะ เลขเด่นสอง สาม แปด ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสามศูนย์สาม หลักร้อยเข้าที่เลขสาม ต่อไปค่ะ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ นำศูนย์มาบวกเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หกค่ะ เลขเด่นศูนย์ หนึ่ง หก ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกหก สอง แปด หลักร้อยเข้าที่เลขหกนะคะ ต่อไป สองบวกสองบวกเก้า สองบวกสองได้สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม นำเลขสามมาบวก สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้าค่ะ เลขเด่น สาม สี่ เก้า ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสาม เก้า ห้า หลักร้อยเข้าที่เลขสามค่ะ งวดต่อไปใช้เก้าบวกเก้าบวกห้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสาม นำเลขสามมาบวกนะคะ สามตัวท้าย สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้าค่ะ เลขเด่น สาม สี่ เก้า ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ด หลักร้อยเข้าที่เลขสาม ทีนี้มาดูงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะคะ ใช้ศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ด ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด นำเจ็ดมาบวก เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม ใส่สามค่ะ งวดนี้นะคะ เลขเด่นหลักร้อย คือเลขเจ็ด แปด สาม หนึ่งในสามตัวนี้ตัวไหนจะมาให้เห็นหรือไม่ หรือตัวไหนโดนใจเพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยยกห้องนะคะ สวัสดีค่ะ